สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel เนี่ยครับ คลิปนี้เราก็จะมาแกะล้อสุ่มรถโมเดลจาก Majorette ครับสำหรับล้อนี้ก็จะเป็นล้อตลับลายใหม่นะครับ หน้าล้อจะเป็นลายใหม่ครับ และที่สำคัญนะครับ คลิปนี้เป็นล้อรหัสใหม่ด้วยครับ พบกับรหัส BK200721 นี่นะครับ หน้าล้อลายใหม่ครับ แล้วก็มาพร้อมรหัสใหม่ครับ เดือน 7 ครับผม วันนี้จัดมา 3 ล้อครับ รหัสเดียวกันหมดเลยครับสำหรับล้อแบบนี้ราคาล้อละ 129 บาท ที่เราเห็นตาม 7-Eleven นะครับ แล้วก็ในห้างสรรพสินค้าครับ ตรงแผนกของเล่นเด็กครับ วันนี้ 3 ล้อกับรหัสใหม่ BK200721 จะได้รถอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ วันนี้ 3 คันครับ เป็นคน 3 ล้อ 3 คันครับวันนี้ กับรหัสใหม่ครับ BK200721 ทั้ง 3 ล้อเลยนะครับ ครับ 200721 แล้วก็ 200721 ครับ ล้อแรกครับ ล้อใบพัด 200721 ทั้ง 3 ล้อนะครับ รหัสเดียวกันเป็นรหัสใหม่นะครับ ตอนนี้เดือน 10 ล้อเดือน 7 มาแล้วครับ มา และนี่คือ กบ 80 ครับดีใจมากเลยครับมาไงครับเนี่ย ก่อนหน้านี้ครับปีที่แล้วครับ ตัวนี้ครับ 03 02 20 ครับ ไม่เจอเลยครับ เจอกันไม่ถึง 50 คันนะผ่านมาปีนึงเจออีกแล้วครับ ครับ มาดูใต้ท้องรถนะครับ Porsche 934 Majorette รหัสครับ BK010221 รถปี 21 นะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับตัวนี้สีเหลืองหายากมากเลยนะครับตัวนี้ยังไงก็ต้องเก็บครับครับ ด้านข้างประตูครับ เลข 80 ครับ ไฟท้ายครับ สไตล์ 934 ครับครับ ด้านหน้าครับ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสวงดวงกลมฝังเข้าไปครับ ครับแหมตื่นเต้นครับ เพราะว่าปีนึงนะครับ ผมตามหาไม่เจอเลยฮะนี่เป็นล้อดำครับ พวงมาลัยซ้ายครับกระจกใสรอบคัน สวยงามมือสั่นครับ <laughs> มา ไปดูอย่าหล่นนะ <laughs> ไปดูล้อที่2มาดูนี่ก่อนครับ ตรงนี้ครับความแตกต่างระหว่างรถ Build Your Car ครับ ของที่เป็นแท้ๆไม่ใช่รถประกอบก็ จะเป็นตรงนี้ครับ BBS ใช่ไหมฮะแล้วก็คาดกระจกครับ นะฮะประมาณนี้ครับ นะครับ มา ดูล้อที่2ครับ BK 0200721 เหมือนกันหมดครับ แม่ กบ80และนี่คือ Opel ครับ Opel โอ้ยตัวนี้ก็ หายากครับตัวนี้ ล้อสีเหลืองนะครับล้อขอบเหลือง นี่ครับ ดูใต้ท้องรถก่อนเลยครับ Opel Corsa ครับตัวนี้จะเป็น รถแข่งไฟฟ้าครับถ้าจะไม่ผิดจะเป็น e-Rally ประมาณนี้ นี่ครับ Opel Rally ครับ 01 e-Rally Concept ครับนะครับ ด้านข้างเป็นสีเทาเงินนะครับ กระโปรงช่วงบนเป็นสีดำครับนะครับ กระจังหน้าโลโก้ Opel ครับ ตัวนี้ ที่ผมสั่งจากเมืองนอกมานะครับจะเป็นในแพ็ค ก็จะมีล้อ2แบบครับล้อขอบเหลืองกับขอบขาวฮะ ก็เมืองนอกนี้ก็หายากเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นล้อเหลืองหรือล้อขาวครับ สั่งล่าสุดก็ไม่มีครับอันนี้มาโพเซอร์ไพรส์ในล้อบ้านเรา สบายตัวครับแบบนี้ ได้ของดีราคาเบา นะฮะข้างบนเป็นดำด้านครับโลโก้ Opel ตกด้านหลังครับ01ครับ นะครับ ด้านท้ายครับไฟท้ายแต้มสีครับ รุ่นนี้ไฟหน้าเป็นกระจกใสฝังเข้าไปครับ แหม รหัสใหม่เจอทีเด็ด2คันแล้วครับ สวยครับ มาล้อสุดท้ายครับ200721ครับ และนี่คือ ครบ80อีกแล้วครับPorsche 934สีเหลืองครับเบอร์80แม่ได้ไป2คันเลยครับ ยังไงของมันต้องมีครับอย่าลืมไปตามหากันนะครับรหัสนี้ เขากลับมาแล้วครับ ไม่ต้องอธิบายมากครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว แหมมือสั่นครับดีใจครับ ครับ และนี่คือ ล้อตลับ รหัสใหม่ล่าสุดนะครับ BK 200721 ก็จะมี กบ 80934 สีเหลืองครับ Opel E Rally นะครับ Opel Corsa ครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการตามหานะครับยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ